ครับ
ที่มาร่วมงาน
ร่วมงานแสดงความยินดีเนาะ
ครบรอบ อ่ะ
ครบรอบสิบปีครับ ZeeNuNew ยังไงบ้างเอ่ย
อืม วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับที่ทาง The Touch Clinic ได้เชิญผมกับเฮียมาในวันนี้ครับ ก็ Congratulations สิบ ปีนะครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆ ก็จริงๆเราเขาเรียกว่าอะไรอะ
ดูแลตัวเองดูแลตัวเองอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับผมถ้าไม่มีเวลาเราก็จะมาแบบคลินิกก็ดีใจที่
อืม
เขาเชิญเรามาก็เห็นแบบเซเลบริตี้เยอะมากในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ
อ่ะอวยพรหน่อยค่ะสิบปีแล้ว
ครับ ก็ครบรอบ สิบ ปีของ The Touch Clinic นะครับ ขอให้มีปีต่อไปอีกเรื่อย ๆ เลยครับ แล้วก็ขอให้กิจการดี ๆ ไปทุก ๆ ปีเลยครับ
<chuckles>
อ่ะ
ครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมรวยๆนะครับมีลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็เฮงๆปังๆครับ
อ่าช่วงนี้เดินสายออกอีเวนต์กันทุกวันเลย ZeeNuNew
ใช่ครับทุก
แทบจะแล้วกันแทบจะแบบทุกวันเลยเนาะ
แทบจะทุกวันไหมหนู
อ๋อ
ทุกวันไหมเอ่ย
ก็ก็บ่อย บ่อยอยู่เหมือนกันครับ
บ่อยครับ
ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณ <chuckles> ทุก ๆ โอกาสที่เข้ามามาก ๆ เลยครับ
อืม
บอกไปที่ไหนก็ห้างแตกทุกที่เลย
โอ้
ก็จริงๆก็นิดนึงแต่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าคือเรามีงานแบบทุกวันมีอีเวนต์แบบบ่อยครั้งอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังมา
<chuckles>
support แล้วก็มาให้กำลังใจกันเยอะครับผมรู้สึกดีใจมากๆ
อืม ใช่ครับยัง
อย่างบางงานไกลๆแบบแฟนคลับไปไม่ถึงแบบไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้อะไรเนี้ยส่วนตัวเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืม
อ๋อ
อืม
อุ๊ยไม่เป็นไรเลยครับผมจริงๆเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าจอหรือว่าทีมแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็ได้แบบแรง support ที่ดีแล้วก็เวลาเราเล่นแท็กเราก็แบบว่าย้อนหลังไปดูแฮชแท็กเหมือนกันครับผมก็เอาที่ทุกคนสะดวกครับผมอยากให้ทุกคนแบบ
อืม อื
save ตัวเองก็ด้วยนะไม่แบบมารอกันนานอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเกรงใจหรือบางคนแบบมาจองที่ไม่ได้กินข้าวเลยเงี้ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย
ม
ช่วงนี้ฝนตกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ฝนตกรถติดไหมครับ
อืม เมื่อเช้าก็เพิ่งตกเลย
<chuckles>
ครับ
เมื่อเช้าคือนั่งวินมา
รถติดมาก
นั่งวินมานั่งวินมาแล้วฝนตก
แล้วเปียก
ไม่ทันก็ฝนปรอยๆแล้วก็เปียก
เปียกเฮียก็เปียกเลยครับ
เปียกนิดนึง
อ่ะอย่างเมื่อวานไลฟ์สดกันใช่ไหมคะเหมือนเห็นว่าอาจจะมีแบบ fan meeting คู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับก็
ใช่ครับผม
ภายในประมาณปลายปีนี้ครับ จะเป็นแฟนมีตติงคู่ของผมกับเฮียครับ
อันนี้เป็นของซีรีส์หรืออะไรยังไงบ้าง
ใช่ ของ
จะเป็น
ของ ZeeNuNew
ของซีนุนิวคอนเสิร์ต
อืมเป็นเป็น ZeeNuNew ครับ
เขา
แต่ก่อน
เขาคร่าวๆอยากจะมีอะไรอยู่ในงาน fan meeting คู่ของเราบ้างคะ
โอ้
<chuckles>
โฮ
คุยกันบ้างหรือยัง
โอ้โฮประมาณประมาณครึ่งปี
ยังเลยฮะ
อีกประมาณ โอ้โฮ หลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ ก็ แล้วตอนนี้ก็
อยากมีอะไรดีนะหรือว่าเราไม่ร้องเพลงแล้วเรามานั่งกินหมูกระทะ
ทำอะไรอะ <chuckles> แฟนมีตติงกิน
ชวนแฟนคลับ
หมูกระทะโอ๊ย
fan meeting แบบว่ากินหมูกระทะ
ก็น่าสนใจนะ <chuckles> ได้เหรอครับ?
ก็เตรียมอะไรไว้บ้างหรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้เตรียมคอนเสิร์ตเดี่ยวเฮียก่อนนะ
เออ ตอนนี้อืม
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ตอนนี้
ตอนนี้ใกล้ถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวเฮียแล้วครับ ก็ให้เฮียเต็มที่กับคอนเสิร์ตเดี่ยวของเฮียครับ
แต่มันก็ดูเป็นเหมือนแบบมี big project ติดกันเยอะมากเลยเนาะยังไงบ้าง
ก
ก็
็
ก็บางทีก็แอบงงเหมือนกันว่าเราเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นศิลปินจัดคอนเสิร์ตกันบ่อยมากเลย <laughs> สนุกดีฮะอืมเรารู้สึกว่า
แต่ก็รู้สึกว่าสนุก สนุกมาก ๆ เลยครับจัดคอนเสิร์ต
มันได้ลองอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆใช่
อืม
อย่าง fan meeting คู่นี่เตรียมแบบจัดไว้เท่าไหร่จำกัดคนไหมอะไรยังไงคะ
โอ้โฮ
เอาเอาจริง fan meeting คู่ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกว่า
อืม ใช่ครับ เรารู้สึกว่าเราแค่เรา
ต้องต้องดูด้วยเวลาตอนนั้นด้วยถ้ายังมีคน support เราหรือว่ายังมีคนเยอะเราก็คงอาจจะ
อืม อืม
research มาว่าเออมีใครมาดูเราบ้างนะคิดถึงกันหรือเปล่านะ
อืม ใช
เคาะวันเคาะเดือนหรือยังเอ่ย
่
ยังครับยังแต่ประมาณปลายปี
อ่าอย่างของเราเหรอคะ
ของพี่ซีอ่ะ
ก็โอ้โห
ซีพฤกษ์ fan con ครับแฮชแท็กขึ้นไปเรียบครับ
อันนี้เคาะมาแล้ว
ฐานะอะไร
เออ
ฐานะอะไรก็ได้ครับ
เป็นได้ทุกอย่างเลยครับ
ขอยืมเงินหน่อย
<laughs>
<laughs> เป็นได้ทุกอย่างเลย
เป็น เป็นได้ทุกอย่าง
จ้า
ครับผม
แต่ว่าในของซีก็ต้องมี
ตอนนี้เป็น
NuNew แน่นอนแหละเนาะ
มีมีแน่นอนครับผมแล้วก็จริงๆเมื่อวานเพิ่งแบบเคลียร์อะไรเสร็จว่าโชว์มีเพลงอะไรบ้างหรือว่าธีมอะไรหรืออะไรผมอุ๊ย spoil ไหมอะ
ไม่
ก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสนุกเยอะครับผมทุกคนอาจจะเห็นในสิ่งฮะ
อืม อา เปล่าครับ ไม่มีอะไร
แขกรับเชิญ
ทุกคนอาจจะเห็นในสิ่งใช่แบบว่าอะไรที่ไม่เคยทำไม่ใช่แค่อย่างสองอย่างมันมีหลายอย่างมากๆก็อยากให้ให้มาเพราะว่ามันเป็น
ได้เห็นอีกมุมนึงเนาะ
fan con ครั้งแรกของซีพฤกษ์ก็อยากให้ทุกคน
อืม
มาดูกันเยอะครับผมไม่ว่าจะบัตรออนไลน์หรือมาหน้างานครับผม
ขายกี่คนคะบัตร
ครับ
จำกัดจำนวนไหมเท่าไหร่
จำกัดจำนวน
เท่าไหร่ของหนูเท่าไหร่นะที่
ประมาณ
สองสี่ใช่ไหมของหนู
อืม ประมาณนั้นครับส
พันสามพัน
ใช่ไหมฮะ
ประมาณสองสามพัน
สองพันสองพัน
อืมประมาณสสองพัน กว่า ๆ สามพัน ครับ
แล้วแขกรับเชิญเหรอคะจะมีใครบ้างนอกจากนี้
เฮ้ยบอกก็ไม่ได้ตื่นเต้นอ่ะแต่บอก
อืม
แต่จริงๆแขกรับเชิญเรามีคนหนึ่งไว้ในใจฮะแล้วก็เรียนเชิญด้วยตัวเองทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์แต่แบบว่าเขาเป็นไม่บอกดีกว่า <laughs> แล้วจะก็หลุดมาแต่เป็นแต่แต่เขาเรียกว่าอะไรอยากอยากให้เขามาร่วมคอนเสิร์ตด้วยครับผมเราก็เลยแบบทักเขาส่วนตัวไป
อืม เอาจริง ๆ ผมยังไม่รู้เลยครับว่า
เขาตอบ
ใคร
เขาเขาตอบแล้วเขาตอบเขาสรุปตอบหรือยังพี่ซี
<laughs> หนูก็ยังไม่รู้ว่าใคร ครับผม
เขาตอบตกลงยัง
เขาตอบตกลงแล้ว
ยังครับยังตอนนี้
เออผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ตื่นเต้นน่ะ
อุ้ยเนี่ยพี่ก็ไม่ตื่นเต้นเลย
<chuckles>
<laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นใครครับผมไม่รู้ว่าเขาจะตอบรับไหมใช่เราก็ดูกันหนูก็ยังไม่รู้ <laughs> เพิ่งบอก
ผมก็ยังไม่รู้เลย
ใช่
ผมอยากรู้อะ จริง ๆ ก็
น้องเฮียบอก
จริง ๆ ก็อยาก อยากบอกว่า เฮียก็แบบตั้งใจทำ ค คอนเสิร์ตครั้งนี้มาก ๆ เลยครับ อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เฮียด้วย หนูก็จะเป็นให้เหมือนกันครับ แล้วก็อยากบอกเฮียว่า เฮียเก่งอยู่แล้วทำได้
ทำได้แน่นอนครับผม
ใช่ ทำได้ครับ
NuNew มีอะไรแบบว่าแนะนำเฮียไหมล่ะเราก็ผ่าน
ก็สนุก
เราผ่านมา
แบบ
โอ้โฮ
แล้ว
มามาก่อน
ผมไม่กล้าแนะนำ <chuckles> แบบเฮีย เอาจริง ๆ ครับเฮีย เฮียเก่ง จริง ๆ ผมไม่ต้องแนะนำอะไรก็ได้
เนี่ยอวยกันเองอีกแล้วเฮียไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้อวย ก็เก่งครับ เฮียเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาเฮียตั้งใจทำอะไร เฮียก็ทำเต็มที่มาก ๆแล้วครั้งนี้เฮียก็จะทำเต็มที่มาก
อืม
ๆ เหมือนกันครับ คิดว่าทุกคนก็ชอบแน่นอน
ไม่ต้องเป็นห่ว วันที่สิบเนาะซื้อบัตรไปดูกัน
ใช่ต้องซื้อบัตรไปดูกันนะครับผม
อืม โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
อา
ครับขอบคุณที่เอาอินเสิร์ตหน่อยนะลูก
เชิญพี่ๆสื่อไปงานคอนเสิร์ตผมด้วยนะครับรบกวนด้วยนะ
ไปครับไปครับ